ณ บัดนี้ได้เวลารวมโมงของคนหัวใจทองคำ พบกับรายการใต้ต้นตอครับท่าน
สนับสนุนโดย น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวชนิดแคปซูล ผสมโสม และแอลอาร์จินีน เอ็มออไรซาโก
สวัสดีครับพี่น้องญาติเฮอแล้วว่าพ้องเผื่อนไทยรายการใต้ต้นตอนี่มาเปิดจอนั่ง เป็นประตูสู่ภาคใต้แล้วว่าได้รับฟังผมนาล่วงมานั่งเป็นจองทาง งอนี่ระวังใจ นำบันเทิงเชิงสาระวัฒนธรรม โทเทงหำเพียกลุงทองเขาพากันมาออกช่องใหญ่ ใช้เวลาทำหน้าที่อย่าเด้อแล้วว่าด้วยหัวใจ เปิดช่องไทย Globe Channel งอนี่แล้วว่าต้องร้อยกันแน่ โอ้แล้วว่าพ่อแม่เอ้ย ครับสวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รักและก็เคารพทุกท่านครับพบกับรายการใต้ต้นตอภายใต้ห่วงบรรยากาศของความบันเทิงสาระและวัฒนธรรมกับผมนาล่วงราชินกิ่งทองนะครับทุกๆวันในช่อง Globe Channel TV ทีวีทางอินเทอร์เน็ตที่พี่น้องสามารถเซฟอรรถรสของความสุขได้กันทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับสัญญาณผ่านทางอินเทอร์เน็ตสัมผัสกันได้ด้วยหัวใจของพี่น้องเองไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ในอนูในของโลกนี้ก็แล้วแต่ข้อแค่มีสัญญาณทางอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะรวมมุงในหัวใจ กับองค์คาพยพทั้งหมด ของความเป็นคนใต้หัวใจทองคำกันได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับผมนาล่วงราเชนกิ่งทองกาข้อน้อมนำหัวใจของพี่น้องทุกๆดวงมาสู่ห่วงบรรยากาศบันเทิงสาระและวัฒนธรรมกับการทำหน้าที่เป็นบริกรคอยให้บริการเติมเต็มอารมณ์ความรู้สึกให้กับห่วงหัวใจของพี่น้องเพราะฉะนั้นพี่น้องครับอย่าลืมนะครับทุกๆวัน บรรยากาศแบบ รวมมุงบรรยากาศแบบรวมให้ต่อดองหมู่เราชาวใต้เพื่อเป็นประตูนะครับเผยแผ่อัตลักษณ์ในองค์คาพยพทั้งหมดของความเป็นลูกปักใต้สู่สายตาบรรดาสาธารณชนนะครับคนไทยในทั่วทุกภูมิภาคทั่วทุกภูมิภาคของโลกนี้นะครับเรามารวมมุ่งกันเพื่อที่จะ ใช้วิธีแห่งความเป็นภาคใต้ให้พี่น้องได้พบกับสิ่งที่ความเป็นจริงในพื้นฐานแห่งความเป็นอยู่ของ พี่น้องชาวใต้ผ่านรายการใต้ต้นตอโดยบริษัทพีไฟเน็ตเวิร์กนะครับซึ่งเป็นองค์กรที่สร้างสรรค์ความสุข แล้วก็รวมกันปลดเปลื้องความทุกข์จากหัวใจให้กับพี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับวันนี้ให้พี่น้องได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์รายการโดยการส่งภาษาใต้วันละคำนะครับวันนี้ภาษาใต้วันละคำข้อเสนอคำว่าสะใจนะ แรกในคืนสเปนชนะแล้วสะใจนะ <laughs> เพราะว่าอิตาลีเป็นต่อนะครับสเปนถล่มเลยผมชอบมวยโรงกับบอลกับเมื่อในชอบโรงกับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่คืนว่างว่าหลายคนคงจะมีความสุข แล้วก็หวังว่าคงไม่เกิดความทุกข์จากฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศแรกแต่คืนนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับกีฬาเป็นยาวิเศษนะเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ให้พี่น้องได้แหลกฟุตบอลให้พี่น้องได้มีความสุข จากการเสพ อรรถรสของรายการต่างๆจากจอโทรทัศน์ ด้วย การเล่รายการแบบทำใจให้เป็นกลางในทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นหนังไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นเกมโชว์ไม่ว่าจะเป็นข่าวไม่ว่าจะเป็นกีฬา นะครับพี่น้องครับก็พยายาม ทำจิตใจให้บายๆเล่รายการข้าวกับเมื่อนะเดี๋ยว ข้าวนู่มาเดี๋ยวข้าวนี่มาไอ้ข้าวที่คนที่เราชอบได้ออกข้าวเราก็นั่งเล่บายใจนะครับไอ้คนที่เราไม่ชอบออกข้าวเดียวอ่ะมันคัดออกหรอกใจยับ รีโมทขวางโทรทัศน์มันไม่ได้นะครับพี่น้องครับเราเล่ไป เพื่อจำใจให้เป็นกลางนะครับแล้วก็เล่ไปศึกษาข้อมูลไปเล่ควายนี้ก็พูดไรควายนู้ก็พูดไรแล้วเรามาสรุปเป็นของเราเองนั่นแหละครับเล่กีฬาก็เหมือนกัน เราเล่กีฬาแบบรู้แพ้รู้ชนะนะครับไม่ใช่ไปพลอยแล้วไม่ยอมแพ้นั่นเลยนะครับไอ้แพ้แล้วเสียหายไปแล้วก็ต้องห้ากันแล้วเลยครับเสียหายกับควางนี้ควางนู้นะแต่อยู่ควางนู้ควางนู้ได้เราก็ไม่เสียหายแต่อยู่ควางนู้ควางนี้นะควางนี้นะเราเสียหาย <laughs> ก็ว่ากันไปตามกำลังทรัพย์นะครับพี่น้องครับผมไม่กล้าที่จะไปห้ามปรามพี่น้องแต่ว่าให้มีน้อง มีสติแล้วก็ เล่กีฬาพร้อมด้วยการมีรุ่นของกีฬาแบบพอกำลังก็พอย้ายเกินกำลังนะครับเดี๋ยวมันเสียหายขึ้นมาแล้วมันนี่รักษายากนะครับ <laughs> นี่คือใต้ต้นตอนะครับวันนี้ให้พี่น้องได้มีส่วนร่วมด้วยคำว่าสะใจนะสะใจกับ เกมฟุตบอลเรกแต่คืนเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเบรกสุดท้ายผมจะแจก MMAX ไปหนึ่งกลองสำหรับพี่น้องที่ส่งภาษาใต้วันละคำมารวมรายการนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ภาษาใต้วันละคำ สะใจ ในเบรกสุดท้ายนะครับผมจะแจก MMAX ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ เสริมอาหารเสริม จากพีไฟเน็ตเวิร์กนะครับสกัดมาจากรากปลาไหลเผือกใหญ่นะครับรากปลาไหลเผือกใหญ่ที่มีคุณสมบัติพิเศษเพิ่มฮอร์โมนเพศชายขยายกล้ามเนื้อเลยทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ MMAX คือผลิตภัณฑ์ อาหารเสริมที่จะไปเติมพลังของความเป็นลูกผู้ชายให้กลับมาคึกคักเข้มแข็งนะครับกลับมาให้นกเข้าขั้นได้ดังเดิมด้วย MMAX นะครับอย่าลืมนะครับสำหรับวันนี้ผมจะแจกกันไปเลย1กล่องให้พี่น้องได้ส่ง ภาษาใต้วันละคำมากับคำว่าสะใจนะครับในนิยามความหมายของคำพูดของ ภาคใต้ที่มีความหมายว่าสะใจนั้นบ้านเราเล่งว่าพันพรื้ให้ส่งกันมานะครับที่422 1559นะครับ422 1559เอาเลยครับพี่น้องครับช่วงนี้ให้พี่น้องได้ไปเซฟอรรถรสของบทเพลงกันก่อนนะครับบทเพลงแรกจะเป็นบทเพลงจากศิลปินเสื้อกิติพัฒน์ที่กำลังมาแรงและตอนนี้วางเพลงกันแล้วทั่วประเทศนะครับกับบทเพลงที่ชื่อว่ามีเธอจึงเจอรักแท้แล้วก็ต่อกันด้วยคนเราในเมื่อถ้าจะเจอรักแท้มันก็ต้อง รักกันแบบไม่มีกักกับคือรักกันแบบหมดใจเลยทีเดียวนะครับรักกันแบบหมดใจเลยนะครับรักหมดใจจากแมนเสื้อปลาในเมื่อมีเธอจึงเจอรักแท้รักหมดใจกันแล้วในเมื่อหมดใจกันแล้วหมดใจกันแล้วมันก็ต้องสุดๆกันไปเลยนะครับรักสุดใจกับสร้างบทเพลงกับในเรื่องราวของความรักในเบรกนี้ครับ
สนับสนุนโดย กาแฟปรุงสำเร็จ
Welcome back.
เอ็ม คอฟฟี่โกลด์
Y'all already know what it is.